ต้องซุ่มต่องซุ่ต้องติดจอแค่ขยังกินทำไมอีกตอนเศร้าทุกคนทำไยมีงานเศร้าตอนนี้ประมาณหกโมงปลายตะเวนกำลังเขินโอ้ อย่างมามันคือครับเศษที่เหนือมาพาเมย์หนึ่งลอนเปลี่ยนน้ำกบเรอบว่า่าน่งงยแยกตัวที่ว่าเป็นเคลียดออกข้างหน้า xin cô xin cô ở đây này môn đi ไปปลูกบิวแป่าอ่ะป่ากดรู้ phải thế. Tại. Tăng. เิีงเดียวมันอุ่นๆเลยดเันอยูน่าจะลิ้นอยู่นี่แหละมานี่สิอ,อ,อือือืออตรนี้

嗯嗯。嗯

ปิดข้าวแล้วแม่เสิร์ฟเอากินข้าวแล้วแม่ก้มเอาไปเลยนี่นะเอาไปไว้ไปเอาปลาเอากินตอนไกลกินได้ตอนไกลอยากมาส่งไอวิว พอ,อไปท่าเจ่เ้าทาไอ้ยังนางอยู่ฮะตัเี้เราตั้งใจงีนเรา,า,าลูกขันข<อ>นี่เรามาแล้ว

ต้นกับห่อเขามันมาพี่นะกระห่อเขามันมาต้นลำไยมันชอบกินหมากไหมเดี๋ยวเออมันกัดก้งตลาดมาว่ะอะไย่างนอินไปดิสเดี๋ยวก็ได้ยังนี้อิสกิอออัน คลิปนี้โบองก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายอือฮ uh ึ huh. <c oughs>